นะครับวันนี้เราก็มีจัดส่งกันที่ นครสวรรค์นะครับอีกเพิ่มอีกหนึ่งลำนะครับ จะเป็นตัว EASY30 เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ ยอดนิยมนะครับตัวนี้นะครับ ก็1เซตนะครับก็จะได้แบตเตอรี่3ลูกนะครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับ 30,000 มิลลิแอมป์นะครับเป็นแบตเตอรี่อัจฉริยะนะครับเหมือนกันนะครับ 4.0 นะครับ 4.0 นะครับ เป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับ แล้วก็มีเครื่องชาร์จนะครับเครื่องชาร์จ PC 3000 1ชุดนะครับแล้วก็จะมีชุดถังหว่านนะครับแล้วก็ชุดของแถมนะครับแล้วก็มีให้ครบชุดเลยนะครับตัวนี้นะครับก็มีมาพร้อมกับไฟหน้าคู่นะครับ แล้วก็หัวเจ็ตนะครับแบบปิด แบบปรับปิดเปิดได้เหมือนกันนะครับนี่นะครับ เวลาเราเก็บแขนนะครับนี่เห็นไหมครับเขาจะซ่อน รูปลักษณ์เขาก็จะซ่อนแบบ อย่างดีเลยนะครับเขาจะรักษาตัวนี้นะครับรักษาหัวเจ็ตนะครับ ไม่ให้หัวเจ็ตไปโดน เหล็กอะไรหรือโดนของอะไรอยู่ข้างๆรถเรานะครับเวลาเราขึ้นรถทำงานนะครับ นี่ตัว30นะครับตัว EASY30 นะครับ ตัวนี้นะครับก็มี ขึ้นทะเบียนใบอนุญาตนะครับแล้วก็ประกันนะครับให้ครบเซตเลยนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับที่ศูนย์NACDroneเพชรบูรณ์เรานะครับเราบริการจัดส่งกันถึงที่นะครับพร้อมฝึกบินนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปส่งกันที่นครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเราฝึกอีกทีนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปฝึก การใช้เครื่องนะครับใช้งานเครื่องตัว EASY30 ตอนนี้รถนักบินก็อยู่ข้างหน้าเรานู่นนะครับสองคัน นี่เจ้าของแปลงอาญาขึ้นรถแล้วครับ
ทีมเวิร์คมาก
เดี๋ยวเราจอดตรงนี้แล้วกัน
เราต้องยกโดนต้องยกได้อยู่แล้วยกตัวไม่ได้ แค่โก้งโจทย์แค่โก้งโจทย์เอง แปลงเดียวเนี่ยครับเห็นต้นไม้อ่ะต้นตายอยู่ต้นตายต้นตาย ผมมีได้ข่าวไปแล้ว ยาก เอายังไงแต่นี้ออโต้หรือยังไงเนี่ย ดีบีอ่ะฮะดีบีอ่ะ ถ้าแปลงใหญ่
โอ้โหยาก เราต้องหนียาไหมอ่ะ ยา ถ้าเราไปยืนอยู่ตรงนู้นนะย้อนแสงนะมันจะลงดีมากเลย
อ๋อ
อันนี้แสงมันกระทบไง
อ๋อแสงมันย้อน มองไม่เห็น มองไม่เห็นละอองน้ำ
อืมมองไม่เห็นแต่ มันลงเยอะมากเลยนะ
อืม
นี่นักบินเราอยู่นี่ครับนี่ดูกล้อง
3.7 ความสูง 8.4 ปริมาณแบต
นี่ครับ
93
เรียบแล้วครับ อาทิตย์ก็นี่ครับ นี่ครับ งานนะครับตอนนี้ นี่นักบินเราอยู่นี่ครับ
แต่ว่า เหยียบ
นี่นะครับเราก็ มาส่งเครื่องนะครับตัว EASY30 นะครับ ที่ชุมแสงนะครับนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้ก็เราฉีดแปลงนี้นะครับ ฉีดแปลงนี้นะครับก็ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ก็18ไร่นะครับ พอโดนมาถึงลง Active ระบบเสร็จปุ๊บ calibrate เสร็จนะครับก็ ลูกค้าก็วิ่งมาเอายามาให้ฉีดเลยนะครับเนี่ย นี่ก็ อยู่ที่6 โมงเย็นนะครับตอนนี้ บรรยากาศก็ดีนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เสร็จละอันนี้ก็ชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับ ก็ จะย้ายแปลงกันแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับตัว EASY30 นะครับติดต่อได้นะครับที่ศูนย์NACDroneเพชรบูรณ์เรานะครับเราบริการจัดส่งกันถึงที่นะครับ พร้อมฝึกบินนะครับ ของเราก็จะมีประกันนะครับ ครบครันเลยนะครับ ทั้งประกันนักบินแล้วก็ประกันตัวเครื่องนะครับ มีครบ นะครับ นักบินไม่ต้องกังวลนะครับ เราดูแลกันตลอดนะครับอายุการใช้งานเลยทีเดียวนะครับ แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่อัจฉริยะนะครับ smart แบตนะครับ 30,000 มิลลิแอมป์นะครับ 4.0 นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็6 โมงแล้วครับ โอเค